สันส้ม สันส้มอยู่ไหมอะ สันส้ม อยู่ไหนนะ เฮ้ย ไปเถอะ
อีสี เราไม่อยากเดินแล้ว
ไหนเอ็งบอกว่าเดินไหว องตีนก็ไม่ได้หายไปไหนไงไม่อยากเดิน
เราไม่อยาก ทนดูพี่ชายาเขาดูสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์ป้าชาวจีนอีกแล้ว
มึงเอาซะกูเห็นภาพ
เรากดบัตรกันแทบตาย เพื่อไปดูผู้ชายกันงั้นเหรอ ยอมแพ้กันเถอะ มองหน้ากูสิ มันยอมแพ้บ้างกูถึงอยากให้มึงเลิกกดบัตรให้กู
นี่แหละ
กูทนมา นานแรมปี กดไปแต่ละทีก็มีแต่ความว่างเปล่าเป็นค่าแรงให้อยู่ดี กูเงินเข้ามาทั้งนั้น ทั้งนั้น
มึงมองหน้ากู อย่าขัดขืน มอง ปล่อยวาง มึงต้องปล่อยวาง เชื่อกูสิ
กูจะจ่ายแทนมึงเอง แม้ว่า กยศ.จะไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยก็ตาม
ชะอุย
ชิบหายแล้ว